สวัสดีค่ะ แพมมี่ Honda สกลค่ะ วันนี้นะคะ แพมมี่จะพามาดูรถยนต์ Honda Civic นะคะ 2019 สีดำคริสตัลนั่นเองค่ะ ราคารถนะคะจะอยู่ที่ 970,000 บาทถ้วนนะคะ คันนี้นะคะ แต่งชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ ด้านหน้านะคะ สเกิร์ต 2 ชิ้นนะคะ สเกิร์ต 2 ชิ้น แล้วก็ด้านข้างค่ะ ตัวนี้จะมีสปอยเลอร์ด้วยนะคะ สปอยเลอร์นะคะจะเป็นแบบ RS ค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินมาดูใกล้ๆเนาะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น EL นะคะ แต่งเหมือนแต่งลูกค้านะคะสั่งแบบแต่งเหมือนแบบ รุ่น RS นะคะ นี่ ปกติแล้วเดิมทีเขาจะมีคำว่า iVTEC อยู่ตรงข้างล่างสัญลักษณ์ RS นะคะ แต่ว่าอันนี้เรา เอาออกนะคะ เพราะว่าคุณลูกค้าสั่งมา ชอบแบบไหนสั่งได้เลยค่ะ สามารถแต่งได้นะคะ เราไม่ต้องขับถึงรุ่นเทอร์โบก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ลายล้อแม็กนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็น lane watch ค่ะ เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ กล้องจะแสดงภาพมุมอับตรงหน้าจอให้เรานะคะ อันนี้คือจะมีเฉพาะด้านซ้ายมือนะคะ มือจับค่ะจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ เพียงรถจอดก็คือสามารถปลดล็อกฝาถังน้ำมันตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาก็จะเด้งออกมานะคะ ไม่ต้องปลดล็อกจากด้านในนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ สีดำคริสตัลติดครีบฉลามไปก็คือแบบเหมือนรุ่นท็อป RS เลยนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ถ้ารถสีดำสีเทานะคะ ภายในนะคะจะเป็นสีเบจนะคะ ภายในจะเป็นสีเบจนะ ก็จะให้ความสปอร์ตหรูหรามากขึ้นนะคะ ทำให้ห้องโดยสารนะคะ ดูกว้างขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะพาชมข้างในนะคะ แตะเบรกกดปุ่มสตาร์ทค่ะ นะคะ มาตรวัดนะคะก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะคะ ตอนนี้น้ำมันแจ้งเตือนสีส้มก็จริง แต่ว่าเนี้ยคุณลูกค้ายังขับได้อีก 30 กิโลเมตรเลยนะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะ เราไม่ต้องก้มดูเลย เราสามารถดูจากตรงมาตรวัดได้เลยค่ะ สัญลักษณ์ตัวกลมๆสีส้มตรงนี้นะคะ โทษทีค่ะไม่ได้หยิบปากกามาด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสัญลักษณ์คาดเบลต์นั่นเองนะคะ รถคันนี้นะคะวิ่งไปแล้ว 5 กิโลก็คือทดสอบในศูนย์นั่นแหละค่ะ อันนี้ฝั่งนี้ก็จะบอกอุณหภูมินะคะ ถัดมาในส่วนของตรงนี้นะคะ ก้าน ด้านขวานะคะ ก็จะเป็นไฟเลี้ยว ถ้ากดลงจะเป็นไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ
เปิดขวา
มันจะแสดงภาพมุมอับตรงหน้าจอให้เรานะคะ โอเค ตอนนี้เราปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้ว ถามว่าปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้ว ถ้าเกิดว่าเรายังต้องการที่จะเห็นภาพมุมอับด้านซ้ายมืออยู่ เราจะทำยังไงได้นะคะ คุณลูกค้านะคะสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเรากดปุ่มนี้เขาก็จะขึ้นแสดงภาพมุมอับตรงหน้าจอให้เรานะคะ ถ้าเราต้องการที่จะดูเขามองดูเขาตลอดเวลาอะไรแบบนี้ค่ะ ก็สามารถเปิดได้ตลอดเวลาเลยนะคะ อันนี้คือขออนุญาต cancel ออกนะคะ ถัดมานะคะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้ากดไฟเลี้ยวแต่กดไม่สุดมันจะเป็นการเตือนแค่ 3 ครั้งเท่านั้นนะคะ ก็คือกดจึ๊ดจะเป็นการเตือนแค่ 3 ครั้งเท่านั้น เหมือนเราเตรียมตัวที่จะเร่งแซงแบบนี้ค่ะ เอ้ยโทษที เหมือนเราเตรียมตัวที่จะแซงแบบนี้ค่ะ